เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See It เช่นเคยนะคะ สวัสดีนะคะ ก็วันนี้เนาะ ก็จะมาทำเพลงที่ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ อ่า เพลงนี้นะคะ พอดีว่าเราไปเจอ เอ่อ YouTube ท่านหนึ่ง แต่ว่าเขาเหมือนมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่เราไปเอาเพลงมาเนาะ เขาได้ทำการเหมือนเขาตัดมาแค่บางช็อตว่าเขา reaction เพลงอะไรเนาะ แล้วเรารู้สึกสนใจในเพลงมาก ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ทีเนี้ยเราก็ไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงเอ่อเพลงเด็ก เอ บี ซี อะไรประมาณเนี้ย เพลงนี้มันเป็นเพลงเอ่อมีชื่อว่า Phonics Song Letter Sound นะคะของ Gracie Corner Nursery Rhymes เอ่อ Kids Song นะ เป็นเพลงอารมณ์เหมือนกอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้า แต่ว่าที่แปลกคือมันเป็น mix ทำแบบเป็น sound มันแบบ มันเดือดอะ sound มัน sound มันมันโยกอะก็เลยแบบ เฮ้ย ตอนเราฟัง ตอนเราดู reaction เขาเราก็แบบ เอ้ย น่าสนใจอยากลองทำบ้าง ก็เลยลองมา react นะคะ โอเค ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เราเป็นแค่คนมาฟังเพลง เราสนใจใน ในความ create ในการทำเพลง เราก็เลยอยากจะมาดูว่ามันเป็นยังไงนะ เราไม่ได้สนนะว่ามันเป็นเพลงประเภทไหน อ่ะโอเค นี่มันเป็นเพลงเด็กนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ
Gracie's Corner.
Gracie
Hey, let's learn the sounds of the letters.
โอ้ โห
This is the phonics song. Got us reading all day long. This is the phonics song.
โอ้โห เพลงเด็กจริงปะเนี่ย
Phonics song. What sound does that letter make?
โอ้เดือดมาก
Tell me. What sound does that letter make? Break it down, sound it out. Yeah, you heard. Put the sounds together, now we're reading words. A says a, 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 a. A, a, apple, a, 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 apple. B says b, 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 b. B, b, ball, b, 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 ball. C says k, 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 k. K, k, cat, k, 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 cat.
เอ บี ซีแบบเฟี้ยวอ่ะ
D says d, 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 d,
อย่างเฟี้ยว
d. D, D, dog, D, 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 dog. E says e, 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 e.
E, E, elephant, E, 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 elephant. F says F, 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 fish, F, F,
Fish.
F, fish. G says G, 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 girl, G, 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 girl. H says H, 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 hat, H, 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 hat. I says I, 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 igloo, I, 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 igloo. J says J, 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 J. What sound does that letter make? Does that letter make sound? Does that letter make?
หุย
Does that letter make sound? Does that letter make?
โอ้โห
Does that letter make sound?
ไม่ธรรมดา
Does that letter make, letter make, letter make? K says K, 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 kite, K, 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 kite. L says L, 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 lion, L, L,
หุยเพลงไม่ธรรมดามากเพลง ไม่ธรรมดา และและและ lion
L, lion. M says M, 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 monkey, M, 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 monkey. N says N, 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 no, N, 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 no.
Nose.
O says O, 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 owl, O, O, owl. P says P, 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 pig, P, P, pig. Q says quack, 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 queen, quack, quack, queen. R says R, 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 rose, R, R, rose.
Rose.
S says S, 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 sun, S, S, sun. T says T, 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 toy, T, T, toy. U says uh, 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 umbrella, uh, uh, umbrella. V says V, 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 volcano, V, V, volcano. W says W, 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 whale, W, W, whale. X says X, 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 xylophone, xylophone. Y says yeah, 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 yellow, yeah,
Yellow.
yeah,
Yeah, yeah, yellow.
yellow. Z says Z, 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 zebra, Z, Z, zebra. What What sound does that letter make? Tell me. What sound does that letter make? Break it down, sound it out, yeah, you heard. Put the sounds together, now we're reading words. Yeah, what sound does that letter make?
Oh my god. Oh my god. เฟี้ยวจัด อะ
Thanks for singing and dancing with me. If you had fun, please click that like button and subscribe to our channel.
Yes.
Also, if you would like free learning activities and Gracie's Corner merch, check out our website, w w w dot gracies corner t v dot com. Thanks again for the support.
Bye. โอเค ก็เดี๋ยวนะ ขออนุญาต นี่ โอเคนะคะ ก็คือเพลงนี้เนาะ มันเป็นเพลงเด็ก มันเป็นเพลงที่ทำให้เราอ่ะ อ่านตัว A ถึง Z ได้ดีขึ้นด้วยการออกเสียง A B C S B E อะไรแบบเป็นเสียงแบบเสียงที่จะต้องออกมาค่ะ และแต่ว่าคือตอนเราไปเจออ่ะ เราเรารู้สึกว่าแบบคนทำเพลงให้เด็กอ่ะเฟี้ยวมากเลยนะ การทำเพลงเนี้ย คือตอนอันนี้มันคือว่าเราประทับใจในการทำเพลงนะ มันมันเฟี้ยวอ่ะ ทีนี้เราไปเจอเวอร์ชั่นที่เป็นนิทาน อารมณ์เหมือนนิทานอีสปแต่เขาก็เอามาแรปประมาณนี้แหละ แต่มันแรปเหมือนประมาณว่า ลิงกินกล้วยยายมีอะไรเอออะไรนะ มามามีมีมามาอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาเอามา mix เอามาทำใหม่ เป็นแรปโดยจังหวะแบบ คือมันดีอ่ะ มันเจ๋งดีเรารู้สึกเนี้ย แต่ไทยเรายังไม่ค่อยเห็น ถ้าสมมติว่าถ้าไทยเนาะ ก็จะเป็นประมาณอารมณ์แบบ นิทานอีสปอะไรนะ กระต่ายกับเต่า เป็นแรปอย่างเงี้ย ร้องแรปเป็นนิทานกระต่ายกับเต่า หรือแบบ เป็น feel เหมือนราชสีห์กับหนู แต่เป็นแรปอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ แต่ไทยเรายังไม่ค่อยเห็น แต่จะเห็นแต่ต่างชาติทำที่เราไปเจอมา อันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งอันที่เรารู้สึกว่าประทับใจ แต่ว่ามันเป็นเพลงเด็กเว้ย แต่แบบมันเฟี้ยวมาก โยกมากแล้วคือเสียงเด็กคนที่เป็นตัวร้องเนี่ยคือแบบ นะ แล้วแบบมันมีจังหวะ เหมือนจังหวะแบบพักแบบเบรกแบบ แล้วก็ขึ้นต่ออีกได้อีกอะไรเงี้ย คือแบบโอ้ นี่ขนาดเพลงเด็กนะเนี่ย เราไปเจอมาเพราะว่าเราเห็น เอ่อ YouTube ท่านหนึ่งเนาะเขา react เพลงนี้เป็นชาวต่างชาติ แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เพลงเด็กก็ใช่ย่อยนะ เพลง เอ บี ซี อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราทำ mix ดีๆอ่ะ ก็เฟี้ยวได้นะ อะไรประมาณเนี้ย เออ นั่นแหละนะ ก็โอเค มันไม่มีอะไรมากค่ะ แค่รู้สึกว่าอยากลองมาฟังแล้วรู้สึกว่าแบบ ก็สมกับการที่เราตั้งใจจะเอามาฟังจริงๆนะ เพราะว่าเราก็ชอบอะไรแบบแปลกๆอยู่แล้วด้วยเนาะ <laughs> ชอบเอาอะไรมาแบบนี้แหละนะ อ่ะ โอเค ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเป็นแค่คนฟังเพลง เราไปได้เพลงนี้มาด้วยความสนใจ อยากเอามาฟัง อยากเอามา react นะ ถ้าใครไม่ได้สนใจในเนื้อหาเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าใครสนใจตัวต้นฉบับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้ แล้วก็ช่องทางของตัวเพลงเอาไว้ให้นะคะ ใครสนใจก็ไปเปิดให้ลูกให้หลานเราฟังได้นะจ๊ะ อ่ะ โอเค ก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ